ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทั้งช่องยิ้มและรวยเนาะครับเนาะได้มา ตามเลขเด็ดเลขดัง วัดปู่แก้วคำสิงห์นาคราชเนาะครับเนาะครับปู่เพิ่นจะโปรดภายดอกไม้สวรรค์มื้อนี้เพิ่นปู่เพิ่นได้นัด ทางช่อง มาครับเพราะว่าปู่เพิ่นจะปล่อยตัวเลขมื้อนี้ครับเพราะว่า FC อยู่ ทางไกล จะได้ไปหยิบไปหาท่านเนาะครับเนาะปู่แก้ว คำสิงห์นาคราชครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะครับเด้อครับเพิ่นอันนี้บริเวณวัดเพิ่นครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทางช่องด้วยครับเด้อครับเพื่อบ่ได้พลาดช็อตเด็ดเนาะครับเนาะครับผม ก็ รอติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ
หยังแหน่เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากฟังจากปู่เนาะ
ขาด ปัจจัยก็คือ เหล็ก สังกะสี
โอ้ เหล็กหินปูนทรายเนาะครับเนาะ
หินปูนทรายอิฐ
ครับ
บล็อกเราล่ะ
ครับผม
จ้ะขาดหลายอย่างอยู่ แต่จำนวนที่สิเฮ็ดนี่คือประมาณ
ขึ้นมาครับ
60,000 ล่ะแต่ว่าบ่ทันได้รวมค่าช่าง
อ๋อ ครับ โอ้ อันนี้เฉพาะอุปกรณ์เนาะปู่
แม่นอุปกรณ์
ครับ
อยู่ประมาณ 60,000 น้อยๆนี่ล่ะ
ครับ อัน ครับผม อืม
คาดคะเนไว้ว่าอยู่ประมาณ 60,000 กว่านี่ล่ะ
ครับ
อยู่ประมาณตีไว้ เกือบ 70,000 ล่ะ
ครับ
แต่ว่าค่าช่างก็ บ่ทันได้คิด บ่ทันได้คุยกัน แต่ว่าช่วงนี้ก็สิเฮ็ดก่อฐานเองอะนะ
ครับผม
ก็สิไปซื้อของซื้อ สั่งปูนสั่ง อิฐสั่งทราย
ครับ
แล้วก็สิไปสั่งเพิ่นหล่อเสาให้ เสา8ต้น เสา8ต้นก็สิไปสั่งมื้อนี้ล่ะ
ครับ
ให้เพิ่นมา
อันเสานี่ ต้นเท่าใดปู่
เสาต้นละ 1,000 โยมเพิ่นจองแล้ว
จองเบิดแล้วบ่ครับ
จองหมดแล้วแต่ว่า
โอ้ยเสียดายจองบ่ทันบัดนี้
โยมสิร่วมเป็นหินเป็นเหล็กเป็นสังกะสีหยังก็ได้
ครับผม อืม
ที่มันยังขาดอุปกรณ์อยู่นะที่ยังบ่ทันได้
หยอดปัจจัยมาร่วมปู่
ให้ครบ
แต่ว่าแผ่นทองนี่ได้ตลอดเนาะปู่เนาะ
จ้ะแผ่นทองนั่นอยู่ทางหลังแผ่นทองนั่นผู้ใดสิบูชาก็
ครับ
หยอดลงในตู้นั่น
ครับผม ครับ
เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด
อืม ครับ
เขียนลงในหั้นน่ะ แล้วที่นี่ปู่ เลานิมิตให้ตามสัญญาที่บอกไว้น่ะที่ปู่เลาบอก
ครับผม
เลาให้ว่ามื้อใดก็คือมื้อนั้นเพิ่นก็ให้มื้อวันที่27เมื่อวานนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อครับ
เพิ่นสิบ่ไอ้ผิดพลิ้วเพิ่นสิบ่ได้ นั่นนะเพิ่นเป็นปู่เป็นเทพเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นผู้ดูแลอยู่สถานภูมิวัดโนนธาตุเรานี่ล่ะ เพิ่นว่ามื้อใดก็มื้อนั้น เพิ่นก็เลยให้เพิ่นก็นิมิตให้ เพิ่นนิมิตเลข ขึ้นมาก็เขียนไว้เลยล่ะตื่นยามมื้อเช้ามาก็เขียนไว้ นี่คือเลขตัวนี้ ที่มันเขียนไว้
อืม
ปู่อันเว้านิมิตได้บ่ค่ะว่าเพิ่นมาบอกแนวใดแน่
เพิ่นก็บอก เพิ่นบอกตรงๆเลย
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าซื้อเอาโลดเด้อลูกบอกลูกบอกหลานนำบอกสายบุญ
อืม
ครับ
จะได้เฮ็ดได้สร้างถึงเวลาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ซื้อเอา ก็เลยว่าตัวใดล่ะปู่เลาก็บอกว่า591เด้อ591
อืม
เอ้าแล้วปู่เลข74อยู่ ต้นเดียเด้ นะว่า ก็74นี่ก็ แล้วก็คำนึงอยู่แต่ว่ามาเมื่อคืนเมื่อวันที่27เนาะ ก็มานิมิตฝัน เลข74นี่ มืดไหม
อืม
มืด
อืม
บัดนี้มีเลข21ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นออกลอยออกจากเลข74เด้
ครับ
พอออกไม่ออก ลอยออกจากเลข74ลอยขึ้นมาหาเลข591มาอยู่ทางหลังแต่ว่าขึ้นอยู่ทางหลังอยู่ใกล้ๆกันล่ะ
อื ม
ครับ
74กับ21บ่ค่ะ
แม่น74นี่มืดเพิ่นบังไว้แม่น
มืด นี่คือมืด
แม่นมืดบ่มองบ่เห็น เพราะว่าเลข24นี่ ออกจากเลข74เลข21น่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เลข21ออกจากเลข74ลอยขึ้นมาหาเลข591
ครับอืม
ลอยขึ้นมาหากันมาอยู่ทางหลัง เลข74มองบ่เห็นเลย เห็นแต่ 21ปู่คิดว่าปู่เลาให้591กับ21
ครับ ครับ
591กับ21
591กับ21เนาะครับ
แม่นแต่ว่าก็74เราก็ซื้อไว้นำแหน่
ครับ
ก็ว่า21ก็เป็นเลขล่างล่ะ
ครับผม
ก็ว่าปู่เลาย้ำ เลาสิย้ำแต่591เด้ พอออกไม่ออก เพิ่นสิย้ำแต่591เพิ่นว่าบอก บ่ให้สอ
อืม
เพิ่นบ่มักสอปู่น่ะปู่ใหญ่เรา
ครับ
ครับ
เพิ่นบ่มักสอ บ่มักสอแล้วก็ ให้แล้วก็คือเอาโลดไปซื้อโลดเพิ่นว่าได้แล้วเพิ่นว่า
ครับ
ได้แล้วถือกันแล้วบอกลูกบอกหลานแหน่ ผู้ใดมาก็บอกอยู่ทางไกลทางไกลก็ บอกเขาโลดแจกเขาไปโลดให้เขาได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยเพิ่นว่า ไปเฮ็ดก็บอกตามคำที่ปู่เพิ่นบอกคือสัญญาก็คือว่า เพิ่นบ่ให้สอตามนิมิตหั้นโยมที่มา
ครับผม
FC ทุกคนที่มานั่น ไปสัมภาษณ์ปู่อยู่ต้นดู่พู้นเดะ
ค่ะ
มื้อวันที่27น่ะ
อืม
แม่นครับ
แม่นค่ะ
นั่งอยู่หั้นเดะนั่งสัมภาษณ์กันอยู่หั้นปู่เลาก็บอกว่าอย่าสอ
อืม
อืม
คันปู่ให้แล้วก็ซื้อโลด ปู่บ่มักสอ
อืม ครับผม
บ่มักรำไร มันถูกแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ปู่หันทางนั้นครับ
เนี่ย
ครับหันตัวเลข
นี่มันถูกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ปูเอาวางลงเลย
เอาว่างใส่นี่ก็ได้ปู่ว่างบังเลยครับ
591
ค่ะ
ครับนั่นแหละ
2174
FC เบิ่งเอาครับ
นี่
ครับผม
มันบอกเพิ่นว่ามันถูกแล้วซื้อเอาโลด ก็เลยถามว่าเลขอยู่นำ ก็บ่อันนี้เนาะ หลายๆหม้องเพิ่นว่ามีตัวเดียวเพิ่นว่า เพิ่นว่ามีตัวเดียวมันก็สิมีแต่ตัวใดเลขเก้า ปู่เลาก็บอกตัวนี้ล่ะ เพิ่นว่าบ่ได้หลายตัว แล้วก็บ่ได้เว้าดู๋ บ่เว้ารำไรก็แล้วก็บ่ให้ဆော
ครับ
คันဆော ปู่ว่ามันสิ ปู่เลาบ่อยากให้ออกหั้นนะ
ครับ
อืมครับผม
ปู่เลาบ่มัก ဆော
ครับเราบ่เป็นคนเว้าหลายเว้าคำเดียวเนาะ
แม่นคือเว้าก็คือให้แล้วก็คือแล้วเลยจุดพุตามปู่เลาให้ลูกหลานมาเพิ่นก็บอก
ครับ
ทุกครั้งเพิ่นสิว่าปู่สิให้โชคเด้อ ลูกหลานสายบุญแต่ก่อนมาเฮ็ด
ครับ
มาสวดมนต์ทำวัตรนำ คันปู่เลาให้ก็ให้โลดก็ถูก ก็ได้กันทุกคน
ครับผม
ปู่เลาให้ไปซื้อเอาเด้อตัวนี้ล่ะ เท่านั้นลูกหลานก็ไปซื้อ ก็คือกันปู่เลาก็บอกจั่งซี้ คันให้ก็คือให้เลย บ่ให้ဆောแล้วก็บ่ให้ถามดู๋ ได้ก็ได้แล้วล่ะถูกแล้วล่ะไม่ออก
ครับ
ครับ
มื้ออื่นให้ ได้รวยๆกัน เพราะว่าปู่เลาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วสิให้ลูกเฮ็ดให้ลูกสร้าง ปีที่ผ่านมาก็คือผิดสัจจาเพิ่น เพิ่นให้ไปเข้ากรรมบ่เข้า <laughs>
อื ม
บ่เข้าเพราะว่า มีธุระหลายโยม ติดกิจนิมนต์ไปหั้นไปนี่ก็เลยบ่ได้เข้ากรรม
ครับผม
ปีนี้ก็เลยรับปากสัญญากับปู่ปู่เลาก็เลย บอกว่าถ้าสัญญากับปู่บ่ผิดสัจจาปู่ก็มีสัจจะกับลูกคือกัน เพราะว่าปู่ก็เป็นผู้ใหญ่อยู่ในนี้เป็นปู่ใหญ่ปู่เทพ เป็นปู่แก้วเรา เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิให้ลูกให้ได้เฮ็ดได้สร้าง ให้ลูกให้หลานหลั่งไหลเข้ามาเพิ่นว่า เพิ่นให้งวดนี้แล้วเพิ่นก็สิให้ต่อไปอีก
คืองวดนี้เป็นงวดที่ว่า
ครับผม
งวดนี้คือเปิดงวดแรก
เปิดงวดแรก
แม่น
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ
งวดแรก แม่นงวดที่แล้วคือเลขบวงสรวง
ค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วปู่บ่ทันได้เปิดให้เขามาถ่ายทำค่ะ
ยัง คือครั้งนี้เป็นครั้งที่แรกเลยเป็นงวดแรกของ
ค่ะ
โอ้ย
ปู่ ปู่ใหญ่เราปู่อยู่ในพระธาตุนี่ล่ะเป็นเอิ้นเพิ่นปู่ใหญ่ปู่แก้วล่ะปู่แก้วคำตา
ค่ะ
นามเพิ่นน่ะ เมื่อคืนเพิ่นก็มาเฝ้าหมดคืน
ครับ
โอ้ครับ
เฝ้าบ่ได้นอน <laughs> เฝ้านั่งเฝ้าท่านโดนก็เอาแนวมาทิ่มเฮา
อื
อืม
ม
อันแนวเพิ่นก็ทิ่ม ท่านโดนก็มาหยิกข้างหลัง
อ๋อครับ
ครับผม
โอ้ยปู่นั่นดอกก็บ่ปากว่าก็คือในใจปู่ว่ามากวนลูกอิหยังเนาะสิได้พักผ่อน มื้อเช้ามันสิตื่นสวดมนต์ทำวัดบ่ทันนี่น่ะ ก็ทันคือเก่าล่ะตี 4ตื่นตี 4มีมื้อคืนล่ะเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นมาหยอกมาหยังล่ะ เพิ่นบ่ได้กวนดอกเพิ่นมาหยอก จักหน่อยก็คือยังแนวมากิ้มเอามาแนวมาทิ่มก็ยังเอาไม้เอาหยังก็ยัง อันนั้นมาหยิก
ครับผม
ก็ฮอดนิมิตตี 4มาเพิ่นก็สวดมนต์ทำวัดเพิ่นก็บอกจ้ำมื้อเช้าเพิ่นก็ว่า ถูกแล้วล่ะลูกเอ้ย
สาธุไม่โชคไม่หมานเลยเนาะปู่เนาะก็ได้ร่วมบุญเนาะค่ะ
จ้ะได้อยู่ดอกโยม ได้อยู่ดอกเพราะว่าปู่เราให้แล้ว ตัวนี้ล่ะ นี่ว่าตัวใดนี่เบิ่งเอาโลด
ค่ะ
นี่ปู่เราให้แล้ว
591 21ตัวกัน74ค่ะ
นี่
ตัวกัน74นะครับเนาะ
แคปหน้าจอ
แม่น
ปูบอกกันไว้ 74นะครับ
ไว้จดไว้เนาะค่ะ
74เพราะว่ามันมืดแหม
ครับ
เพราะว่าเลข21นี่ขึ้นออกจากเลข74ดิ
โอ้ครับ
เลข21นี่ลอยออกจากเลข74
ครับผม
เลข21น่ะ ลอยออกจากเลข74บัดนี้มองบ่เห็นเลข74เอ้า เลข74หายไปไส
อ๋อครับ
คือบ่เห็นหั่นน่ะ คือเห็นแต่21พอหูเมียขึ้นมาปู่แล้วว่าโชคดีเด้อลูกเด้อว่าซั่น
โอ้ครับ
ก็เลยว่าสาธุซั่นน่ะ
อืม
นี่แหละที่นิมิตเห็นน่ะ
ครับ
ปู่เราก็ว่าโชคดีเด้อลูกเด้อ เลยว่าสาธุให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างเด้อปู่เด้อน่ะสมอยากเฮ็ดอยากสร้างนั่น
ครับ
ครับผม
ให้สายบุญสายญาณลูกหลานหลั่งไหลเข้ามาเฮ็ดร่วมสร้างนำกันนั่นน่ะ ปู่เราก็บอกว่าถึงเวลาแล้วสิให้แล้ว
ครับ
จะได้เฮ็ดได้สร้างแล้ว
ค่ะ
ปู่เพิ่นก็อยากสร้างนำเนาะ
สาธุขนลุกเลยค่ะพี่น้องทั้งบ้าน
เพิ่นอยากสร้าง
ยังมองบ่เห็น
ร่วมบุญค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นบอกอยู่ว่า
ติดต่อมาได้ค่ะ
เพิ่นบอกว่าผู้ใดมาเอาก็บ่ให้แล้วเพิ่นบ่ให้แล้วเพิ่นว่าสิให้ลูกผู้เดียว
ครับ โอ้ครับผม
ให้ลูกผู้เดียว
คือผู้นี้เขาจะพาเฮ็ดพาสร้างได้
แม่น แม่น
ครับผม
แต่ก่อนก็ เคยแต่เว้าตามนั้นก็คือภพชาติที่แล้วก็
ครับ
เคยอยู่นี่นะเคยเฮ็ดเคยสร้างอยู่
ครับ
ครับ
พระธาตุ มาภพนี้ก็ได้มาเวียนมาอยู่คือเก่า
ครับ
ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้าง เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็จั่งค่อยให้เราเฮ็ดเราสร้าง
ครับอยู่กับบุญ
ค่อยอยู่ได้
กับอยู่กับบุญบารมีเนาะ
ผู้อื่นมาอยู่ก็อยู่บ่ได้แหม
โอ้
พระก็มาหลายอยู่เดะแต่ก็อยู่บ่ได้โยมพ่อถามโยมพ่อก็อยู่ทางหลัง
ครับ ครับบุญสร้างเพิ่นบ่มีเนาะพ่อเนาะ
มาเพิ่นก็ร้อนเพิ่นก็ออกไปเองแหม
อืม
เพิ่นก็ออกไปเองเพิ่น ปู่เลาก็เลยบอกว่าบ่ให้หนีไปไสให้อยู่นี่ ให้เฮ็ดให้สร้างอยู่นี่ก็เลยบอกว่า ลูกสิอยู่นี่สิเฮ็ดสิสร้างขอแต่ว่าปู่ช่วยลูก ให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้มันสมบูรณ์ให้บ้านเฮาเจริญรุ่งเรืองกำแพง หลายสิ่งหลายอย่างที่ยังบ่ทันได้มีอยู่ลูกก็อยากเฮ็ดอยากสร้างคืออาศัยบารมีปู่ ให้ปู่ช่วยลูกให้สายญาณบุญลูกหลานหลั่งไหลเข้ามาเฮ็ดมาสร้างช่วย ลูกก็สิขอเอาชีวิตเป็นประกันถวายชีวิตอยู่นี่เลยจนกว่าชีวิตสิหาไม่ ก็บอกกับปู่ปู่เราก็รับปากสัญญากันแล้ว
งวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ
นะว่ากว้างเขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เลขอยู่ต้นเดียปู่นั่นเพิ่นให้
โอ
765
้
765ค่ะ
ก็เลยบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อไม่ออก
ครับ
ก็บอกก็ซ้ำเพิ่นปู่อยู่ต้นเดียปู่ดำเฮาล่ะปู่แก้วคำสิงห์น่ะ
ครับ ปู่แก้วคำสิงห์
เพิ่นก็ซ้ำเพิ่นให้3ตัวล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเลขบัดนี้เลขบวงสรวง บวงสรวงนั่นเพิ่นให้379
อืม
379มันก็เข้า 79เนาะ
ครับ ครับเขาหยุดครับ
เข้า79เพราะว่าเป็นหยังปีนี้เพิ่นค่อยบ่ให้3ตัวตรง1ขาดน้ำอ้อย2ขาดน้ำผึ้ง
อืม
น้ำเพิงขึ้นบวงสรวงเพิ่นน่ะ
ครับผม
ปู่เราสิมักกินน้ำอ้อยฉันน้ำอ้อยกับน้ำผึ้ง
ครับ
คือเป็นอาหารทิพย์ของเพิ่นนะ
ครับผม
นั่นน่ะคือน้ำผึ้งบ่มี สร้างโยมหาขวดมาบ่ได้
อืม
ถ้ามันได้น้ำผึ้งครบ3ขวดเพิ่นสิให้3ตัวตรงเลยนะก็คือรู้อยู่ว่าขาดน้ำผึ้งกับน้ำอ้อย
ครับผม
นั่นล่ะ ปีที่แล้วก็เพิ่นก็ให้517ตรงๆแล้วก็ล่างก็92ล่างเลขอยู่ปู่เดียล่ะอยู่ต้นเดีย
ครับ
ปู่ดำก็ให้92ตรงๆปีที่ผ่านมา
อื ม
บัดนี้อยู่นี่เพิ่นสิ ถ้าครบกำหนดปีถ้าบวงสรวงเพิ่นสิให้ทั้งบนทั้งล่างตรงเป๊ะเลย
ครับ อืม
ปีต่อไปก็เดือน3คือเก่าล่ะ บุญเดือน3ก็จัดก่อนงานพระธาตุมื้อหนึ่ง
ครับพิธีบวงสรวงโอ
บวงสรวงก่อนมื้อหนึ่ง้
ครับ
นะ เพราะว่าต้องเฮ็ดทุกปี
ครับผม
แต่ว่าอยู่ในพระธาตุ ปู่เราสิให้2ตัวเดะ ตามหลัก เลยว่า2ตัวมันได้น้อยปู่ <laughs>
อืม ครับผม <chuckles>
ขอลูกให้ลูกให้หลานได้หลายๆขอ3ตัวซะปู่ เราก็เลยให้ เพราะว่าต้องมีสัญญากับเรา
ครับ
ห้ามผิดสัจจะถึงเวลาเข้ากรรมเราให้เขาก็ต้องเข้า
อืม
บ่แม่นว่าสิบ่เข้าเดะ ขืนคำสัจจะเพิ่นบ่ได้
ครับผม
เพิ่นก็สิว่าให้เพิ่นก็สิบ่ให้เราเพิ่นก็สิบ่ช่วยอีกถ้าเพิ่น คันเว้าตามพื้นฐานมนุษย์คนเราเนาะเพิ่นก็สิเครียดนะ
ครับ
ครับ
ผิดคำวาจาเพิ่นก็สิบ่ให้
อืม ครับผม
ถ้ามึงยังบ่มีคำวาจากับกูกูสิบ่ให้มึงตั่ว
ครับผม
ให้อยู่ให้ถูกตัวเดียว ถูกตัวเดียวมันสิได้เงินบ่เนาะ
ครับ
<laughs>
<laughs> คันบ่ให้ถูกสองตัวสามตัว
ครับ
ก็เลยรับปากปู่ว่า สิเฮ็ดตามคำสัจจะที่ปู่ ให้กับลูกไว้ลูกก็สิเฮ็ดตามที่ปู่บอก ถึงเวลาก็ต้องเข้านี่สมมุติว่านี่เลขออกมื้อนี้เนาะ
ครับ
ออกปุ๊บตรงเป๊ะนี่ เพิ่นสิบอกเดะจักสิมื้อใด เพิ่นก็สิบอกอีกว่าให้เข้ามาเด้อ
โอ้ปู่เพิ่นสั่งเองครับ
สั่งเองคือบ่ได้
อืม
ไปเองเดะคือเพิ่นสิบอกเลยว่าให้เข้าเด้อเข้ากรรม
ครับ โอ
เข้าไปนอนอยู่ในหั้น
้ ครับผม
สวดมนต์ทำวัตรอยู่ในหั้น ต้องเข้า แล้วเพิ่นก็สินัดลูกนัดหลานว่าให้มื้อนั้นมื้อนี้มา
ครับ
สิมาก่อนก็บ่ได้
อืม
ก็ต้องมาตามกำหนดที่เพิ่นบอก
ครับผม
ก็มีสัจจะต่อปู่ใหญ่เรา
ครับ
นั่นล่ะคือว่าคือโยมคือ LINE ให้ไปบอกนะว่ามามื้อนี้เด้อวันที่28 ก็ต้องมาตามที่เพิ่นบอก
ครับ ครับ
เพิ่นบอกว่าวันที่27เพิ่นค่อยสิให้เพิ่นก็ให้27เห็นบ่
ครับผม
ก็คล้องอยู่นี่เอ้าปู่คือนั่นให้โชคแท้ <laughs> คือนั่นนิมิตได้แท้
อืม
<laughs> ยามมื้อคืนมาก็มานิมิตได้นั่นล่ะ
อืม
เลข21นี่ลอยเดะลอยให้เห็นลอยขึ้นไปหาเลข591เลยเดะ
โอ้
เลข21ลอยออกจากเลข74นี่ล่ะ
ครับผม
พอออกนี่ออก ลอยขึ้นเลยลอยออกจากเลข974น่ะ
ครับ
ลอยขึ้นไปหา591เนี่ยลอยขึ้นไปอยู่ทางหลัง91น่ะ แต่ว่าก็อยู่ห่างกันอยู่หน่อยหนึ่งอยู่
ครับผม
บ่อยู่ติดกันลอยขึ้นไปก็เลี้ยวไปเอ้า เลข
ลอยออก
74ลอยออกจากเลข74แสดงว่าเลข74บ่มีเลี้ยวไปมืดแหม
โอ้
มืดตึ๊บเลยแหม
แต่ก็
ก็เราก็อย่า
ในนิมิต
บวกกันก็เป็นสี่ตัวเด้
ประมาทเพราะว่า
ถ้าบวกกันเป็นสี่ตัวได้เด้ค่ะปู่21กับ74เด้
เพิ่น นั่นล่ะ
<laughs> พอลอย
อืม
เพิ่นอาจสิบังไว้ก็บ่แน่นะ
ออกจากกันไหม เพิ่นอาจสิบังก็ได้
ครับ
เราก็ซื้อไว้นำแหน่แต่ว่า คือตัวเพิ่นย้ำนี่เพิ่นย้ำตัวนี้เดะ3ตัวนี้เดะ
591นี่บ่ปู่
แม่น
โอ้
มีตัวย้ำ
เพิ่นย้ำอยู่ตลอดคือ591นี่
ครับผม
เลขตัวนี้ที่เพิ่นย้ำอยู่นี่ เพิ่นย้ำอยู่ตลอดเลยว่า591มื้อเช้าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ลูกให้หลานโชคดีเด้อโชคดีเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า ก็เลยสาธุเนาะ ก็สิได้โชคหมดทุกคนตั่วลูกหลาน หลั่งไหลเข้ามา อืม หลั่งไหลเข้ามาก็สิได้กันทุกคนล่ะผู้อยู่ท่าอยู่ทางบ้านก็สิได้คือกัน
ครับ
เอาไปแจกจ่ายกันตั่ว
ครับผม
ปู่เลาให้ล่ะ เลาสิให้ตั้งแต่อยากกินหมากพู้น
โอ้ครับผม
ให้โยมแม่เพิ่นเคี่ยว พันหมากให้ เพิ่น ไปถวายเพิ่นแล้วเพิ่นได้กินหมากหาวว่อยๆอยู่เพิ่นอยากกินหมาก
อื
<chuckles>
ม
อืม คำหมากคำพลูก็ไปถวายแล้วปู่เลาดีใจแล้วล่ะให้แล้ว
ครับผม
งั้นมื้ออื่นมาอีกเด้อว่าซั้น
ครับคือตอนนี้
มื้ออื่นปู่เพิ่นบอกมาอีกบ่ปู่
5 โมงแลง
โอ
อืม้
5 โมงแลง
มาฉลองตอนเดียว5 โมงแลง
<laughs>
อืม อืม
เพราะว่ามื้ออื่นก็เลขออกเนาะ
ครับมื้ออื่น
เออเลขออกแล้ว
5 โมงแลงมาฉลอง
ก็ได้บอก อืม เอาแสดงว่าเลขปู่ที่เข้าได้นี่
อืม
ปู่บอกว่าอีก 5 โมงแลง
อืม มื้ออื่น5 โมงแลงมาอีกเด้อลูกเอ้อ
ครับ อืม
ให้สูๆล่ะมา
โอ
อืม้
ครับผม
อืม มันสิแม่นตั่วปู่ว่า
เราก็เลยมาทำคลิปตัวรั่วอะไรนั่นตัว
แม่นแล้ว
ครับผมเรียกเขาเนาะเขาบนล่าง
เออเลขเข้าเด้เออ
อืม 5 โมงแลงมาเด้อลูกว่า ให้สูๆล่ะมาว่าซั้น
อืม
เพิ่นว่าให้สูๆล่ะมาว่าซั้น อืม อืม ถูกแล้วล่ะแม่ว่า นี่
ครับ
ปู่เลาว่าแม่นแล้วถูกแล้วนี่
ครับสาธุสาธุครับปู่ครับ
ครับสาธุสาธุ
ถูกแล้วถูกแล้วนี่
สาธุสาธุ
นี่เบิ่งเอา
ถูกแล้วปู่เพิ่นว่า
อืมถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่ถูกแล้ว
บ่นำซ้ำ5 โมงแลงมาอีกมื้อ
อืมเออ
5 โมงแลงปู่ว่ามาอีก
อืม ครับผม
สูๆล่ะมาว่าซั้น
ครับผมสาธุสาธุปู่
อืม
เขาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเด้อปู่เอ้ย
ไปหาซื้อมันได้แหน่ล่ะมัน
ครับผม
<laughs>
<laughs>
มีแต่เขียนให้เพิ่นติ
เจ้า
ครับ
เออ
มีแต่เขียนให้บ่พากันซื้อ
เจ้าเซียนแฮ่งจอบอยู่
ครับผม
เออ
<laughs>
อา
จดไว้แคปหน้าจอไว้นะ
ครับ
น่ะ
คะ
แคปหน้าจอไว้ FC เด้อปู่เพิ่นก็เอาให้เบิ่งแล้วครับผม
อืม
เราไปหยิบไปหาไว้
มีแคปไว้ในนางเอ้ย
พอแล้วนะ
โอ้ มันคือ
ครับสวัสดีครับ ครับตัวเลขของปู่แก้วคำสิงห์เนาะครับเนาะก็ได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเด้อครับเพิ่นก็โปรดภายดอกไม้สวรรค์ให้แล้วครับครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อนี่ ครับ591ครับพี่น้อง3ตัวตรงๆเลยครับ591ครับ21นะครับเด้อ21เป็นล่างครับเข้ากับกันไว้บนล่างครับผม ส่วน74เนาะครับเนาะเป็นเลขตัวกันของปู่คือเพิ่นไปเห็นอยู่ต้นมะเดื่อยักษ์ที่เคยให้โชคให้ลาภFC หลากหลายแล้วครับ แต่ว่าปู่ว่าเพิ่นเห็นเป็นพอลางๆ แต่ว่า 21 เห็นเป็นตัวรอยแดงจึ่งครึ่งมาเลยครับพี่น้อง มาอยู่ใต้ 591 ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอให้ทางช่อง ก็ขอทาง FC สู่ผู้สู่คน หรือว่าต่างจังหวัด หรือว่าต่างประเทศ โชคๆ หมานๆ กับตัวเลขของปู่แก้วคำสิงห์นะครับเนาะ นาคราชครับ ก็ขอให้มีโชคมีหมาน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางช่องก็กราบขอสวัสดีครับ